ตอนนี้ช่างทำอะไรคะ
เปิดฝาสูบครับ
เปิดฝาสูบนะคะทุกคน
สาร NV
นิสสัน
NV
NV ค่ะวันนี้ สนใจซ่อมรถ ติดต่อช่างอุทัยได้นะคะ ราคากันเองจ้า นี่เคสนี้เรามาทำที่บ้านลูกค้านะคะ เพราะว่าเรารับซ่อม service อยู่แล้วค่ะ ให้ลูกค้าสบายๆ ลูกค้าไปทำงานก็ไม่ต้องห่วงรถนะคะ เพราะว่าเรามาซ่อมให้ถึงที่บ้านทำงานไปธุระอะไรก็ไม่ต้องห่วงรถเลยค่ะ เพราะว่าช่างมาบริการถึงบ้านนะคะ อันนี้ซ่อมที่หน้าบ้านลูกค้าเลยนะคะ
22 24
อันนี้ไม่ต้องโฟกัสเรื่องชุดช่างนะคะ โฟกัสเรื่อง <laughs> การแต่งตัวไม่ดีค่ะ ต้องโฟกัสเรื่องฝีมือนะคะ ฝีมือในการซ่อมโอเค ดีกว่า โฟกัสเรื่องการแต่งตัวช่างนะคะ เพราะช่างเป็นช่างบ้านๆค่ะ สบายๆโอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายจ้า